สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดทำโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ขึ้นเพื่อเป็นโครงการนำร่องในเขตพื้นที่ต่างๆ โดยมีเป้าหมายคือ พัฒนารูปแบบวิธีการป้องกันอาชญากรรมโดยใช้นวัตกรรมและยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ตามแนวคิดเรื่องเมืองอัจฉริยะและกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้พิจารณาคัดเลือกสถานีตำรวจนครบาลบุปผารามเป็นหนึ่งในเก้าสถานีนำร่องโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อให้การดำเนินการตามโครงการดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพและบรรลุตามวิสัยทัศน์ดังกล่าว สถานีตำรวจนครบาลบุปผารามจึงแต่งตั้งคณะกรรมการเครือข่ายป้องกันอาชญากรรมเชิงรุกประจำสถานีตำรวจนครบาลบุปผารามตามแนวทางสร้างเครือข่ายร่วมกับพันธมิตรหลักชุมชนประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจพันตำรวจเอกวิวัฒนชัยบุญญานุพงศ์ผู้กำกับสน.บุปผารามประธานกรรมการพันตำรวจโทรักชยุทธสายพร้อมญาติรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสน.บุปผารามรองประธานกรรมการ พันตำรวจโทยุทธนานังครา รองผู้กำกับการสอบสวนหัวหน้างานสอบสวนสน.บุปผารามรองประธานกรรมการพันตำรวจโทเจษฎาพรอ่อนทองคำรองผู้กำกับการสืบสวนสน.บุปผารามรองประธานกรรมการ พันตำรวจโทเฉลิมพลเกียรติท่าทรายรองผู้กำกับการจราจรสน.บุปผารามรองประธานกรรมการ พันตำรวจโทวิชัยเดชน้อยมณีสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.บุปผารามคณะทำงานและเลขานุการพันตำรวจโทเสกสรรประเทสังสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.บุปผารามคณะทำงานพันตำรวจโทอติกันชัยทองดี สารวัตรป้องกันปราบปรามสน.บุปผารามคณะทำงานพันตำรวจตรีไตรภพบุญมาวงศ์สารวัตรสืบสวนสน.บุปผารามคณะทำงานพันตำรวจโทอนุชิตวงศาบุตรสารวัตรอำนวยการสน.บุปผารามคณะทำงานและผู้ช่วยเลขานุการร้อยตำรวจเอกบุญนิพิษกิ่นพรามสารวัตรจราจรสน.บุปผารามคณะทำงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคณะทำงานผู้อำนวยการเขตคลองสานหรือผู้แทนผู้อำนวยการเขตธนบุรีหรือผู้แทน ภาคประชาชนคณะทำงานนายณรงค์ออนพินประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสน.บุปผารามนายโชคชัยเพชรรัตนาวิวัฒน์เลขานุการนายชัยยุทธกิติพัฒนดิรกคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสน.บุปผาราม นายชัยพรศรีวัฒนวิบูลย์ที่ปรึกษาคณะกรรมการ นางสาโรจน์โรหยานจารีประธานคณะกรรมการชุมชนโรงคาม นางวราพรยังสันเทียประธานคณะกรรมการชุมชนวัดบุปผาราม นายอุดมชัยกิจประเทืองรองประธานกรรมการชุมชนโรงคาม นายโสรัตน์กันหเสน รองประธานคณะกรรมการชุมชนวัดบุปผาราม หน่วยงานภาคธุรกิจคณะทำงาน นางสาวกาญจนพรเพชรคง ผู้จัดการห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขาอิสรภาพ นางสาวอาทิตยายะสิงห์ผู้จัดการศูนย์การค้าแพลตฟอร์มวงเวียนใหญ่ หน่วยงานภาครัฐหรือหน่วยงานคณะทำงาน ผู้อำนวยการสำนักเทศกิจหรือผู้แทน ผู้อำนวยการไฟฟ้านครหลวงเขตวัดเรียบหรือผู้แทน ผู้จัดการส่วนปฏิบัติการวิศวกรรมสื่อสารที่ สามจุดสอง หรือผู้แทน หัวหน้าสถานีดับเพลิงและกู้ภัยธนบุรีหรือผู้แทน อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีหรือผู้แทน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพิชัยญาติหรือผู้แทน ผู้อำนวยการโรงเรียนนานาชาติไทยซิกหรือผู้แทน หน่วยงานสื่อสารมวลชนคณะทำงาน นายสมชายแซ่ตั้ง หัวหน้ากองบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์นิติรัฐออนไลน์ นายจารุวัฒน์อ่อนเกิด บรรณาธิการหนังสือพิมพ์วงในสยาม ได้ระดมความคิดเห็นเพื่อรับทราบข้อมูลสถานภาพอาชญากรรมในพื้นที่ ความหวาดกลัว ภัยอาชญากรรมของประชาชน ทัศนคติของประชาชนต่อการทำงานของตำรวจ และวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงภัยอาชญากรรมร่วมกัน โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นสามประเภท คือ พื้นที่ปฐมภูมิ พื้นที่ยุติยภูมิ และพื้นที่สาธารณะ กำหนดการแผนการป้องกันอาชญากรรมเชิงรุก การปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมในการป้องกันอาชญากรรม การกำหนดแผนการตรวจพื้นที่ให้เหมาะสมกับสถานภาพอาชญากรรมโดยบูรณาการกำลังคนทุกฝ่าย และการนำนวัตกรรมมาใช้ในการป้องกันอาชญากรรมเชิงรุก โดยนำนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ในการป้องกันอาชญากรรมมาใช้ให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในเรื่องประเทศไทย สี่จุดศูนย์ และการพัฒนาระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ออส พันลี รายงาน
นะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดของท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ เป็นโครงการที่ดีนะครับทำให้พื้นที่ปลอดภัยนะครับ ห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าสามารถเดินทางถึงบ้านโดยปลอดภัยนะครับ เป็นการนำเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมใหม่ ๆ เข้ามาใช้ประสานกับการทำงานยุคใหม่ของระบบราชการ สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่ง ทางสน.บุปผารามเนี่ยนะครับ ได้ถูกคัดเลือกเป็นสน.นำร่องในกองบังคับการตำรวจนครบาลแปดนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านประธานกตลนะครับ ที่ให้ความร่วมมือ ก็ขอเรียนเชิญท่านประธานกตลเนี่ยนะครับ พี่ณรงค์วรพินเนี่ยให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการนี้ด้วยครับเชิญครับ
ครับผม ณรงค์พลคุณนะครับ ประธานกตตลสน.บุปผารามนะครับ เอ่อก็มีความเอ่อยินดีกับเอ่อที่ได้มาร่วมประชุม กับเอ่อเกี่ยวกับ Safety Zone สี่จุดศูนย์ นะครับ เอ่อได้คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะครับ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนทุกคนนะครับ โดยความร่วมมือของคณะทำงานทั้งหน่วยงานของข้าราชการ ภาคประชาชน และหน่วยงานต่างๆ ทั้งของการไฟฟ้า และอื่นๆ ทำคิดว่าโครงการนี้จะดำเนินการไปได้ด้วยดีครับ
กับผมพันตำรวจโทรัฐยุทธศาสตร์ขออนุญาตรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลบุปผารามนะครับก็ขออนุญาตกล่าวรายละเอียดของโครงการ Smart Safety Zone ของสน.บุปผารามนะครับก็ใช้ชื่อโครงการนะครับโครงการชื่อว่าวัดบุปผารามวงเวียนใหญ่ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็เป็นการ ประชุมภาคีเครือข่ายป้องกันอาชญากรรมเชิงรุกของสถานีตำรวจนครบาลบุปผารามนะครับเป็นการเริ่มต้นในการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวนะครับ ซึ่งได้กำหนดพื้นที่นะครับ ตั้งแต่วัดบุปผารามนะครับ นะครับไปจนถึงพื้นที่วงเวียนใหญ่นะครับเป็นกำหนดเป็นพื้นที่ Safety Zone นะครับ ก็ในตัวโครงการนะครับเราก็จะ มีการเชื่อมโยงระบบกล้อง ซี ซี ที วี นะครับทั้งกล้องของสำนักงานแห่งชาตินะครับกล้องของกรุงเทพมหานครนะครับ มายังห้องศูนย์ปฏิบัติการ ซี ที โอ ซี ของสถานีตำรวจนครบาลบุปผารามนะครับ แล้วก็จะจัดเจ้าที่นะครับจัดเวรเจ้าที่ตำรวจนะครับฝ่ายสืบสวนนะครับ มอนิเตอร์กล้องวงจรปิดนะครับที่อยู่ในพื้นที่ safety zone นะครับเพื่อสอดส่องดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ safety zone ของเรานะครับ นะครับในการประชุมภาคีเครือข่ายนะครับวันนี้เราก็ได้ขอความร่วมมือของภาคีเครือข่ายนะครับในการจัดอาสาสมัครนะครับ ใน พื้นที่นะครับมาร่วมตรวจจุดตรวจป้องกันอาชญากรรมของเรานะครับที่ที่ได้กำหนดไว้นะครับเพื่อเสริม เสริมการปฏิบัตินะครับในการ สร้างความอุ่นใจของประชาชนในพื้นที่นะครับให้ให้เกิดความปลอดภัยนะครับ ครับก็ แล้วก็ได้ขอความร่วมมือนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับ ทั้งสำนักงานเขตธนบุรีและเขตคลองสานนะครับในการปรับปรุงสภาพแวดล้อมนะครับตัดต้นตัดแต่งต้นไม้นะครับ นะครับแล้วก็ ปรับปรุง ซ่อมแซมเสาไฟส่องสว่างที่ชำรุดนะครับให้อยู่ในสภาพดีนะครับให้ใช้งานได้ตามปกตินะครับให้ประชาชนเนี่ยนะครับเดินถนนในยามค่ำคืนได้อย่างปลอดภัยนะครับก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสเริ่มต้นที่ดีนะครับก็ ทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็คาดหวังว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับประชาชน ในพื้นที่ ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ สามารถสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ
ผมโชคชัยเพชรวัฒนาวิวัฒน์ เอ่อ เลขานุการ เอ่อกตลสนบุพารามนะครับ คือโครงการนี้เราก็มีการเกริ่นคุยไว้เป็นจริงๆเป็นโครงการที่ดีเพราะเราทำเพื่อประชาชนนะครับแต่เนื่องจากเราต้องได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานเพราะว่ามันเป็นพื้นที่กว้าง ก็จะทางเขตทาง ทางเขต แล้วก็ทางห้างร้านต่างๆชุมชนต่างๆต้องให้ความร่วมมือกัน โครงการนี้เนี่ยถ้าเราได้ทำได้สำเร็จ เป็นโครงการที่ดีมากนะครับเราเราต้องร่วมมือกัน จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปไปด้วยดีคืออันนี้วันนี้เป็นเพียงแต่ว่าเป็นเพียงเริ่มต้นที่จะเริ่มปูฐานต่อไปถ้าทุกคนให้ความร่วมมือปัญหาที่จะแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆมันก็จะจะดีขึ้นนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
เป็น